โอ้วิ่งเร็วจวดจวด ไม่มีอะไร ฉันไม่มีอะไรคุย กับเธอ ฉันไม่เคยเลยทุกเรื่องก็ไม่มี อึบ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  เดี๋ยวนะ ประตูตรงนี้ล็อก สวิตช์ โอเคประตูเปิด โยกแล้วทำไมต่อ โว้ว อัจฉริยะ เอ๊ะ เดี๋ยว เอาใหม่นะ อึบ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  เฮีย กูรอดมาได้ไง เอ้ย เฮียเฮียเฮียเดี๋ยว
I can't do this just yet.
โอ้โอ้โอ้ มึงมีคนเดียวเหรอน้ำแข็งเย็ดแม่ โอ้โดนช็อตโดนช็อตตึ๊ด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  สงสัยโดนไปอยู่ทีนึงแต่ไม่แรงมากไม่ผ่านเกาะไม่ผ่านโล่พลังงาน